สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วก็จะมีแบบเหรียญโปรยทานเป็นลายดอกไม้ ลายเบสิกนะคะ สวยและก็ทำง่าย มือใหม่นะคะก็สามารถทำได้ เป็นอีกลายหนึ่งนะคะที่ประหยัดริบบิ้นสุดๆไปเลย ก็จะเป็นลายแบบนี้เลย นี่นะคะ ทั้งสวยทั้งน่ารักเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ สวยทุกสีเลยนะคะ อันนี้สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็สีม่วง นี่ สีส้มนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะเตรียมริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะ สี่เส้นแล้วก็ตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร เสร็จแล้วให้เราตัดปลายแหลมนะคะ แบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราจะพับริบบิ้นลง ความยาวที่พับตรงนี้จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราจะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่โดยแยกเส้นที่หนึ่งออกมานะคะ แล้วเราก็จะให้ริบบิ้นเส้นด้านสั้นขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย ต่อมาเราจะหยิบเอาเส้นที่สองคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามก็คล้อง เส้นที่สอง เส้นที่สี่นะคะ เราจะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่งตรงนี้ นี่นะคะ สอดขึ้นมาด้านบนแบบนี้ เสร็จแล้วให้เราจับกลางออก ดึงเอาเส้นที่สามขึ้นมา แล้วก็จัดให้กระชับเลย จะได้เป็นฐานสี่แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาเราจะใส่เหรียญเข้าไป แล้วก็พับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัดเลย ก็จะพับจากเส้นด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือเราก็สอดล็อกในรูตรงนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็จัดให้กระชับ แล้วก็กดทั้งสี่ด้านให้เป็นรอยพับไว้ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เราจะเอาเส้นสั้นก็คือเส้นนี้ สอดล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่ง โดยสอดไปตามแนวริบบิ้นเลย แล้วก็สอดจนครบสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ ต่อมาให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้เลย แล้วเราก็จะเอาเส้นด้านบนนะคะ จับโค้งลงมา เสร็จแล้วบิดปลายไปด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้ ริบบิ้นก็จะออกมาตรงกลางนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้ ต่อมาให้เราหมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านบนนะคะ จับโค้งลงมา แล้วก็บิดปลายไปด้านซ้าย สอดในรูด้านข้าง เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ จนครบทั้งสี่เส้นเลย หมุนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จับโค้งลงมา เสร็จแล้วก็ บิดปลายไปด้านซ้าย สอดในรูด้านข้าง พอครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลย ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะ พับเส้นด้านบนนะคะ ลงแบบนี้ เสร็จแล้วเราจะเริ่มทำจากเส้นด้านซ้ายมือก็คือเส้นนี้ เราจะจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพับกลับลงมาด้านล่าง แล้วทีนี้ก็สอดใต้เส้นที่เราพับ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ดึง ตรงนี้นะคะ เราสามารถจัดแต่งทีหลังได้ กลีบตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราหมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็พับเส้นด้านบนลงมา ทำเส้นด้านซ้ายเหมือนเดิม จับดึงขึ้นไปด้านบน เฉียงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็พับกลับลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราพับ นี่ เสร็จแล้วเราก็ดึงนะคะ จากนั้นหมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็พับเส้นด้านบนลง เสร็จแล้วก็ ดึงเส้นด้านซ้ายขึ้นไป เฉียงไปแบบนี้ แล้วก็พับลงมา เราก็ทำเหมือนกันนะคะ แบบนี้จนครบสี่เส้นเลย นี่นะคะ เราจะเห็นว่ากลีบแต่ละเส้นนะคะ จะไม่เท่ากัน เราก็ค่อยๆดึงจัดนะคะ ดึงทีละเส้นแบบนี้เลย พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำจากเส้นข้างบนก็คือเส้นนี้ เราจะจับริบบิ้นโค้งลงมา เสร็จแล้วก็สอดใต้กีบตรงนี้เลยนะคะ จะมีรูให้เราสอด อยู่ตรงนี้ นี่สอดลงไป ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาข้างล่างแบบนี้เลย แล้วเราก็ดึง นี่นะคะ ดึง ดึงไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ดึงประมาณนี้พอ เสร็จแล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็ทำเส้นด้านบน จับโค้งลงมา เสร็จแล้วก็สอดใต้กีบ ตรงนี้ ริบบิ้นก็ออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันจนครบสี่ด้านเหมือนเดิม นี่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จัดแต่งกีบนี้ให้เท่ากันอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆดึงนะคะ พอเท่ากันแล้วในส่วนริบบิ้นที่เกินตรงนี้เราก็สามารถตัดแต่งตามแบบที่เราชอบได้เลย แก้วก็จะใช้เป็นกรรไกรฟันโค้งนะคะ ตัดตรงไปทั้งสี่ด้านเลย นี่นะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาติดตกแต่งในส่วนของลูกปัดหรือว่าจะเป็นสังวาลนะคะ ก็แล้วแต่เราเลย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ด้านหลังก็จะได้ดอกแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดตกแต่งก่อนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกไม้ลายเบสิกสวยและก็ทำไม่ยากแบบนี้เลย นี่นะคะ อยากให้ลองทำตามกันดูนะคะ ลายนี้ก็จะสวยทุกสีเหมือนเดิมนะคะ นี่ประหยัดริบบิ้นด้วย ถ้าชอบลายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย